สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทุกฝ่าย แต่ท่ามกลางข่าวความเคลื่อนไหวของอาวุธและความหวั่นวิตกของประชาชน ยังมีแง่มุมบวกที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังขององค์การเตรียมพร้อม ความร่วมมือและความตั้งใจของทั้งสองประเทศที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความเข้าใจร่วมกันว่าความสงบคือผลประโยชน์สูงสุดทำให้เกิดกระแสการหารือการประสานงานและการเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างเป็นระบบ ซึ่งช่วยให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าภาครัฐของทั้งสองฝ่ายยังมุ่งรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงเหนือสิ่งอื่นใด ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดถูกพูดถึงมากขึ้น การสื่อสารอย่างเปิดเผยระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยและกัมพูชาถือเป็นสัญญาณบวกสำคัญ ทั้งสองฝ่ายพยายามแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและลดความเสี่ยงขององค์การเผชิญหน้าที่ไม่จำเป็น การมีช่องทางติดต่อที่ชัดเจนช่วยให้สถานการณ์ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุม พร้อมลดแรงกดดันจากสังคมที่อาจหวั่นไหวได้ง่ายเมื่อเกิดข่าวความเคลื่อนไหวด้านทหาร การสื่อสารในเชิงสร้างสรรค์เช่นนี้ทำให้ประชาชนเห็นว่าความร่วมมือยังมีอยู่ และเป็นหลักฐานว่าทั้งสองประเทศรู้ดีว่าการรักษาสันติภาพสำคัญเพียงใด กองกำลังของไทยเองก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการยกระดับความพร้อมอย่างมีแบบแผน โดยเน้นการป้องกันพื้นที่ชายแดนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ การเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อขยายความตึงเครียด แต่เพื่อให้แน่ใจว่าคนไทยจะได้รับการคุ้มครองในทุกสถานการณ์ การเตรียมพร้อมอย่างเป็นระบบสะท้อนถึงศักยภาพและความเป็นมืออาชีพของกองทัพที่ต้องรับมือกับทุกความเป็นไปได้ด้วยความรอบคอบและใจเย็น ภาพของเจ้าหน้าที่ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสงบยิ่งสร้างความอุ่นใจให้กับคนไทยจำนวนมาก ในเวลาเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนยังคงดำเนินชีวิตด้วยความเข้มแข็งและให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่น แม้จะมีข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอาวุธที่อาจทำให้หลายคนกังวล แต่บรรยากาศของความเป็นชุมชนยังคงแน่นแฟ้น ผู้คนให้ความช่วยเหลือกันดูแลกันและไม่ยอมให้ข่าวที่สร้างความหวาดกลัวมาบั่นทอนกำลังใจ สิ่งนี้สะท้อนพลังบวกอันทรงคุณค่า ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้สังคมไทยมีเสถียรภาพในช่วงเวลาที่ท้าทาย หลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนยังมีการร่วมมือกันเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องต่อสาธารณะ ลดการแชร์ข่าวลือและความเข้าใจผิดที่อาจทำให้สถานการณ์บานปลาย สิ่งนี้ช่วยให้ผู้คนรู้เท่าทันข่าวสารและสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างมีเหตุผล การมีข้อมูลที่ชัดเจนทำให้เกิดความมั่นใจในเสถียรภาพของภูมิภาค และทำให้เห็นว่ายังมีคนจำนวนมากทำงานเบื้องหลังเพื่อดูแลสังคมโดยไม่หวังชื่อเสียงหรือผลประโยชน์ใด ๆ แม้จะมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ในพื้นที่บางแห่ง แต่ยังไม่มีสัญญาณว่าความต้องการของทั้งสองประเทศคือการปะทะกันจริงๆ ความพยายามในการเจรจาและการส่งสัญญาณเชิงสันติยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็เชื่อว่าทั้งไทยและกัมพูชารู้ดีว่าการเปิดศึกย่อมทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียหายอย่างหนัก จึงคาดว่าพลังกดดันระหว่างประเทศและผลประโยชน์ร่วมกันทางเศรษฐกิจจะช่วยให้สถานการณ์เย็นลงในไม่ช้า การมองเห็นเหตุการณ์ในมุมที่สร้างพลังบวกทำให้สังคมไม่หวั่นไหวเกินไปและยังคงมีแรงใจที่จะเดินหน้าต่อ ความหวังว่าความสงบจะกลับคืนสู่ชายแดนอย่างถาวรยังคงเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างตั้งใจ ยิ่งเห็นว่าประชาชนยังคงให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยิ่งทำให้ภาพรวมของสถานการณ์มีแสงแห่งความหวังมากขึ้นไปอีก สุดท้ายนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือสปิริตของผู้คนที่ยังเชื่อในความสงบและความเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ความเข้มแข็งความอดทนและความหวังเป็นพลังสำคัญที่ทำให้สังคมไทยผ่านสถานการณ์ท้าทายมาได้ทุกครั้ง และครั้งนี้ก็เช่นกันความหวังยังคงอยู่ความร่วมมือยังคงมีและพลังบวกจากทุกมุมก็ยังคงช่วยนำพาประเทศให้เดินต่อไปอย่างมั่นคงเสมอ